ดีจ้า อยู่กับสมร ชาแนลนะคะ พากินข้าวผัดเกลือแล้วไม่พอจะกินกับมะม่วงสุกต่อนะคะ FC เพราะว่ามันบ่มีน้ำรองคอก็เลยสิพากินกับ มะม่วงสุกต่อนะคะ FC มากินด้วยกันกับสมร ชาแนลนะคะ สมรพาชะสมรจะพากินข้าวกับมะม่วงสุกด้วยนะคะ แล้วก็ข้าวผัดเกลือด้วยแบบสูตรโบราณนะคะนี่ มากินนำกันเลยจ้า บักม่วงสุกแซ่บๆจ้ะ กินต่อนะ FC เพราะว่าเมื่อกี้มันกินยังไม่เสร็จ ยายก็สิกินกับบักม่วงต่อ นี่นะคะ ข้าวผัดเกลือกินกับมะม่วงต่อนะคะ ผู้ใดกินเป็นกับมาเด้อ แคปหน่อย สวัสดีทุกคนนะคะ มากินนำกันด้วยจ้ะ อยู่ไหนก็มากินได้แล้วเด้อที่มันปอกให้กินแล้ว เพราะว่ากินกับอันนี้มันไม่มีน้ำอู้สุกเบิดแล้ว FC นี่ เห็นไหมเมื่อคืนมันยังเหลืองเขียวๆอยู่หัวมันตอนนี้ไม่เขียวแล้วนะคะ รู้สึกว่าจะสุกหมดแล้วนะคะ ย่าสิปอกใส่จานในแบบนี้ สวัสดีทุกคนอยู่ไหนก็มากินด้วยกันนะ จะปอกมะม่วงให้กินแล้วเด้อ เมื่อคืนนั้นเขียวอยู่ตอนนี้สุกหมดแล้ว ยายบอกว่าเก็บไว้กินกับข้าวก็ได้กินกับข้าวจริงๆนะคะ ข้าวผัดเกลือ กินได้อร่อยอยู่เหมือนกันแต่หมายถึงว่ามันไม่มีน้ำซุป วันหลังก็ทำข้าวคลุกกะปิกินเนาะแต่เครื่องเคียงมันเยอะหน่อย ข้าวคลุกกะปิมีหมูหวานหมูเค็มแล้วแต่เราจะทำ สวัสดีทุกคนค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ ยายมาถึงก็ล้างไว้เรียบร้อย เอาลูกหนึ่งก่อนเนาะ มันจะเพิ่มรสชาติกินข้าวได้เยอะอีกด้วยนะคะ FC ถ้ามีมะม่วงปุ๊บยายจะทานข้าวได้เยอะมากเลย ไม่มีอะไรกับข้าวก็ไม่เป็นไรขอให้มีมะม่วง ยายก็อยู่รอดแล้วนะคะ ไปลงป่าลงด้งอะถ้ามี กินมะม่วงกับเขาไปเลี้ยงงัวเลี้ยงควายสมัยแต่ก่อนนะโอ้เด็กน้อย FC มาเด้อนี่ สวัสดีทุกคนจ้าเดี๋ยวยายพากินข้าวกับบักม่วงแล้วบัดที่นี้ ฉ่ำๆ ฉ่ำๆเลยนะคะ นี่นะคะ ว้าวคืองามแท้ เหลืองสวยมากเลยนะคะ เนื้อฉ่ำมาก สวัสดีค่ะ คุณอะไรคุณ คุณอะไรเนาะนี่ คุณตำอะไร คุณเคเหรอ คุณเค ยายมองมาเห็น สวัสดีนะคะ ขอบคุณนะคอมเมนต์เข้ามาคนแรก ยายอยู่ที่ ยายกินกินข้าวกับผัดผัดเกลือแบบโบราณแล้ว ยายก็เลย กินไปแล้วครึ่งหนึ่งที่นี่มัน มันกินเหมือนกับ มันไม่มีน้ำซุปเลยเนาะยายก็เลย มาปอกมะม่วงกินเสริมอีกนี่นะคะมะม่วงฉ่ำๆหวานๆหอมๆเลยนะคะจีนี่เหลืองมากเลยกล้องนี้เหลืองมากสวยมากเลยนะกล้องนี้นะคะมะม่วงสวยมากแต่กล้องนี้ขาวไปนิดนึงนะคะมะม่วงขาว กล้องนี้เหลืองสวยมากเนี่ย แต่ละกล้องไม่เหมือนกันเนาะ ยายพากินเด้อวันนี้ กินข้าวกับเกลือแล้วพ่อมากินข้าวกับมะม่วงอีก นี่ อยู่เพื่อกินกินเพื่ออยู่ จะจังใดก็ได้ขอไปล้างมือก่อนนะมันเปื้อน โอ้สต็อปกล้องก่อน มากินข้าวได้บัดทีนี้อ้าวมะม่วงมาแล้วจ้ะ กล้องนี้ทำไมเหลืองสวยจังอะ เหลืองสวยมากอันนี้ทำไมมันขาวซีดๆมะม่วงซีดๆที่จริงมะม่วงมะม่วงเหลืองสวยมากเลยแต่กล้องนี้ซีดมากเลย ดูหน้ายายเป็นหลักหน้ายายยังซีดตามเลย เนี่ยยายยังซีดตามเลย สวัสดีค่ะคุณเอมากินข้าวด้วยกันจ้า บอกว่าถือคือกันว่าทำไมมันซีดจัง แต่กล้องนี้สวยนะกล้องนี้เหลืองสวยสวย สวัสดีทุกคนเด้อ อ๋อเต้เหรอ อ่านว่าเต้หรืออ่านว่าอะไร มากินเด้อจ้ามากินเด้อจ้า โอ้ย นี่นะ FC ข่อยสิกินละเด้อ ฝนจะตักตกอยู่ใส่ดอกตอนนี้เดี๋ยวนี้จะเสียงฟ้าห้อง ถ่ายคลิปก็ไม่เห็นจานเขา อืม คลิปก่อนไม่เห็นจานเขา อืม คลิปไปเห็นจานเขา เอฟ ซี ยายก็เลยจับขึ้นมาห้อง มันเห็นแต่หน้ายาย มาได้ลูกมากินข้าว แม่ผัดข้าวใส่ไข่ใส่เกลือ แล้วกินไปแล้วครึ่งหนึ่ง คิดได้ก็เลยกินมะม่วงใส่มะม่วงต่อ ไม่ได้กินซ้ำเยอะจานมันจะกว่า แม่ทำเกลือแบบสูตรโบราณ อืม แม่โทรหาพี่เสือแล้วพี่เสือทำคลิปได้ ได้ตั้งหลายพันแล้ว โทรเมื่อเช้าอ่ะ เขาได้ทุกคนอ่ะ แม่โทรเมื่อเช้าเสือเพิ่งรู้ว่าแม่ไม่สบาย <laughs> เขาเพิ่งรู้ เขาก็เลยพากันถ่ายคลิปแม่เมื่อเช้าหมดทุกคนเลย แม่โทรไปเมื่อเช้าเขาก็เลยถ่ายคลิป เขาก็ได้คลิปปังกันทุกคน เสือก็ได้หลายพันอยู่ พอพอเขาถ่ายเสร็จเขาถามแม่ว่า ยายได้ถ่ายคลิปบ่นั่น บ่ บอกว่าโทรศัพท์อีกเครื่องนึงอยู่ข้างนอกอ้าวยายทำไมไม่ถ่ายคลิปด้วยเนี่ยเพื่อนๆถ่ายคลิปทุกคนเลย แม่ก็เลยบอกว่าเดี๋ยวแม่ไปเปิดเอาในส่องเสือ <laughs> แม่บอกว่า แม่จะไปเปิดเอากับซ่องเสือเขาบอกเออได้เลยครับเขาบอก เขาบอกเพื่อนๆถ่ายทุกคนเลยนะยาย ถ่ายทุกช่องเมื่อเช้า ป้าไทยบ้าน แอนแฟมิลี่ แล้วยาชิ เขาอยู่ด้วยกันพอดีตอนเช้าโทรไป ก็เลยได้กันทุกคน ถามว่าจะไปจำดาลงเหรอไม่ยังไม่ได้ไป นู่น รอวันเกิดนายช่างถ้าแม่มีตังค่าน้ำมันแม่ถึงจะไปวันหนึ่งสองวันแม่ว่าเงี้ย ให้มีเงินเติมค่าน้ำมันไปกลับสามพันก่อนจะไป ทำไมตื่นนอนเร็วจังลูก สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก็เด้อจ้า มากินข้าวกับยายเด้อ ขอบคุณทุก คนนะคะ กดไลค์กดแชร์สมร ชาแนลด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ